หวัดดี สุผู้ทุกคนเอื้อยอ้ายอาวอา พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายแฟนๆครับรายการพ่อใหญ่สีน้ำจันทร์เพ็ญนี่ เว้ามาหลายมื้อพี่น้องขอเบอร์โทรศัพท์เบอร์ปานดารา ศูนย์ แปด เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด หก สี่ ศูนย์ เบอร์ส่วนโตส่วนโต อยากถามเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็มีหลายอยู่เด้ครับผมเอ้ย นี่ก็ได้แต่ว่ามันเป็นบางบางช่วง สัญญารายการก็ดี เออหาลางคนก็นั่งรถไปหาอยู่เฮือนพุ่นเด้ เออ ลางเทื่อก็ว่าพ่อใหญ่ว่าปีนี้เป็นหยังคือยังตก ปีบ่ดีแท้เพิ่นว่าเจ็บไข้ได้ป่วยแท้เพราะว่าปรึกษาหารือก็ได้อยู่ครับกันไปหาก็ได้ มื้อนี้ผมอยากเว้าเรื่องการเจ็บไข้เจ็บป่วยนี่แหละครับเจ็บไข้ได้ป่วยนี่นะ เจ็บคันป่วยมากก็ไปหาหมอนั่นล่ะคลินิกโรงพยาบาลอนามัยสาธารณสุขปรึกษาหารือคุณหมอเพิ่นเด้อ คันมันสมมุติว่าพ่อปฏิบัติได้เฮ็ดได้มันมีอยู่ บทหนึ่งนะครับซึ่งคนโบราณเคยเฮ็ดโดยเฉพาะอีพ่อผมนี่แหละถ้าพ่อทองศรีจันทร์เพ็ญนี่นะ เวลาคนป่วยมาหาเราสมัยแต่กี้เนาะเราเป็นแบบหมอแผนโบราณ มาแล้วก็เออเป็นยังมาเออเอาเอาดอกไม้เสียงท้ายเข้ามา ดอกไม้หาคู่ นะครับเทียนหาคู่ เข้ามา หาเรา ว่าปวดหัวบ่เศร้าจักเทื่อกินบักหอยครับปวดหัวเพิ่นว่าบางคนโอ้ยเจ็บท้องบ่เศร้า กินยานั่นยานี่แล้วก็บ่หายเพิ่นว่าโอ้ที่เอาก่อนสิมากินยาข่อยก่อนสิมาหาข่อยนี่ เจ้าจงถือขันยอมอ่อนซะก่อนเด้เพิ่นว่าบ่ได้อ่อนน้ำข่อยดอกอ่อนพูนเพิ่นก็ซี้ใส่ปู่หมอพ่อครูชีวกโกมารภัจจ์ เราก็ว่านี่หมอประจำตัวพระพุทธเจ้าเด้นี่พระพุทธเจ้าเป็นหยังมากก็เอาเพิ่นไปรักษาว่าซั่นเราว่า แต่ว่าที่นี่คันผู้ใดกินยาบ่ถือ กินยาบ่หายกินยาบ่เศร้า ป่วยเรื้อรังป่วยยืนเขาเอิ้นภาษาโบราณป่วยยืน ธาตุลม อืม ธาตุสี่เนี่ยมันแตกมันมาก คนสิป่วยเนี่ยมันต้องเกี่ยวกับธาตุนำ คันธาตุสี่เนี่ยก็มีดินน้ำลมไฟเนี่ยถ้ามัน เกี่ยวกันอยู่ดีๆนะมันบ่เจ็บบ่ป่วยหรอกครับมันจังได้สี่ขาดีขนาด แต่คันมันแยกจากกันไปแล้วครับมันโซ่เอิ้น มันสิค่อย ครับพังไปทีละนิดทีละหน่อย มันในโบราณเขาเจ้าก็มีวิธีนอกจากหายาหากไม้ให้หากไหลมาฝนกินแล้วก็ เห็นบ่สมัยแต่ก่อนคนโบราณที่มีหมอประจำบ้านเวลาไปหาจังซี่เอาขันไปน้ำไปแม่นบ่ล่ะเพิ่นก็เปิด ถุงยาเพิ่นออกมานะครับผ่าห่อยาเพิ่นทะออกมาจักกระดูกจักแขวจักฟันจักหากไม้อันนั้นในกองเอเล ผมก็เงือดอยู่เด้ อีพอเราหานี่เนาะหากนั่นหากนี่เนี่ยคันว่าใครมักไม่ว่าซั่นเราก็หาอันนั้นนั้นมาเออคันว่านี่ปวดหัวว่าซั่นเราก็หาอันนั้นอันนี้ว้าย คักอยู่ที่อีพอนี่ก็ได้ว่าซั่น คันว่าถึงเรื่องว่าเจ็บไข้ได้ป่วยบ่เซากินยาบ่ถึงนี่เด้อ หาคันหามา มาก็ตั้งลง เราก็สิบอกว่าจังซี่เด้อตั้งนะโมสามเทื่อ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเนี่ยว่าสามเทื่อ แล้วบาดก็มาเอ่อ พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ปฏิปฏิปูชามิ มาแล้วก็ยกขันขึ้นใส่หัว บอกเพิ่นบอกหมอชีวกนี่ โอมชีวกโกมารภัจจปูชายะ ว่าสามเทือกันใจเทือหนึ่งนี่อย่าหันใจ โอมชีวกโกมารภัจจปูชายะโอมชีวกโกมารภัจจปูชายะโอมชีวกโกมารภัจจปูชายะนี่ถือว่าเทือหนึ่ง ตั้งไม่โอมชีวกโกมารภัจจปูชายะโอมชีวกโกมารภัจจปูชายะโอมชีวกโกมารภัจจปูชายะ สองละ สามกับโอมชีวกอยู่คือเก่าน่ะแต่ว่าอย่าหันใจ เอ่อ มันจะมาขอผม โอมนะโมศิวโกศิรสาอาหังกรุณาโกสัพ พตานัง เอ่อหลายคนที่ฟังพระท่านภาษาศาสตร์เนี่ยพะไงโอมชีวโกมาลาภัสสจปูชายะก็ว่าไปแล้วโอมนะอ่อนว่อนเพิ่นบอกเพิ่นนั่นสินะเพิ่นว่า
มนต์เพิ่น บอกเพิ่น
เออ โอมนะโมศิวโกศิรสาอาหังกรุณีนาโกสัพพสตานังโอสถทิพมันตังปภาโสสุริยาจันทังโกมารพัตโตปภาเสสิบันติโตสุเมธโสอโรคาสุมนาโห มิ ว่าสามเทือ นะครับแต่ก็ระลึกถึงหมอชีวกโกมารภัจให้เพิ่นมารักษาให้เพิ่นมาปัดเป่า เพิ่นมาจังซั่น เพิ่นสิรู้จักเองดอกว่าซั่นนะครับนี่ก็ได้ ก็ลองเอาไปใส่เบิ่ง คันหาทองบ่ได้ก็เอาไปตั้งใส่หัวคนป่วยหั่นน่ะผู้ใดเจ็บผู้ใดผู้ใดไข้ผู้ใดป่วยก็ไปตั้งไว้ พร้อมด้วยเอาขันหาไปวางไว้หั่น นะครับ มันค่อยสังเกตไปมันจะค่อยดีขึ้นดีขึ้นแปลกประหลาดประหลาดที่ได้นี่ก็ได้ เนาะเอาเวลาเบิดลาลากันสบายดี